สวัสดีจ้าพี่น้อง พิมพ์สิชวนพี่น้องมากินหมูกระทะนำกันเนาะจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อจ้า มากินแซ่บๆนำกันเด้อจ้าพี่น้อง อาหารร้านนี้ชื่อร้านนินจาจ้ะ มีหลากหลายให้เลือกได้กินเนาะจ้ะ หลายอีหลีจ้ะพี่น้อง มากินนำกันแซ่บๆเด้อจ้า เลือกเอาเลยจ้ะพี่น้อง อาหารร้านนี้ก็อยู่แถวรวมโชค หรือว่าอยู่แถวแม่โจ้จ้ะพี่น้อง ลูกค้าก็หลายแทบทุกมื้อเลยเนาะจ้ะ ตามที่พิมพ์ขี่รถผ่านจ้ะ อาหารเขามีหลากหลายจ้ะ หลังจากนั้นก็มื้อหลังต่อมาจ้ะ พิมพ์ก็ได้มากินเนื้อย่างหมูย่างเนาะจ้ะ ร้านนี้เนาะจ้ะ ฮักเนื้อฮักเนยอยู่แถวแม่ริมจ้ะพี่น้อง แซ่บคือกันจ้า อยู่ติดถนนใหญ่ แต่ว่าอาหารก็สิบ่หลายคือร้านเมื่อกี้จ้ะ จั่งใดก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อจ้ะพี่น้อง มาจ้า มากินย่างเนื้อย่างหมูนำกันนะจ้ะ ไผชอบกินเนื้อหมูก็กินเนื้อหมูจ้า ไผชอบกินเนื้อวัวก็กินเนื้อวัวจ้ะ อาหารก็มีให้ได้กินพอเพียงจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า สวัสดีจ้า